วัสดีจ้าเดี๋ยวแอดยิงทดสอบให้รับชมนะ เซอร์ เอ็ม เก้า ยิงแค่นัดเดียว นี่ พี สามสองศูนย์ นะ นี่ซิก นี่ใหม่ๆเลยนะลูกค้า บาเลต้าตัวนี้เป็น full auto นะ แต่ขออนุญาตยิง semi ให้รับชมแล้วกัน อ่ะ semi สองนัดนะครับ นี่ อ่ะ โอเค ตัวต่อมา ไอ เอส เอส ซี เอ็ม สองสอง ลูกค้าบอกเลยนะว่าตัวนี้ทนมากนะครับ โอ้โห นกเขาเป็นเหล็กเนี่ยครับผม นกสับเป็นเหล็กแท้นะครับ สับกันแบบมันๆนะครับ นี่ อ่ะ สวัสดี เพื่อนๆทุกคนครับ ป๊อปทักทายลูกค้าหน่อยแล้ว แล้ว ฮายสวัสดีครับ เจ้าพวกมนุษย์รีบมาซื้อของกันหน่อยนะ ตอนนี้อาหารเราหมดแล้ว อ่ะ ไปไหนแล้วล่ะ นี่ครับ ชื่อบ๊อบบี้ครับ เป็นแมวลูกเจ้าของร้านครับ สวัสดีครับ ช่วยซื้อของหน่อยครับ ไม่มีเงินกินขนมแล้วครับ อ่ะ โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HUDCHEW AIRSOFT กันครับ และอีกช่องของเราชื่อร้านบีบีกันและแบงกันราคาถูกครับเพื่อนๆ ก็อยู่กับงานแบงกันมือสองครับลูกค้า คือ บอกแบบนี้นะ ลูกค้าผมขอพูดตรงๆนะว่าร้านเราเนี่ย จำหน่ายทั้งมือหนึ่งและก็มือสอง แต่ แบงกันทั้งนั้น แบงกันทั้งนั้น สินค้ามือหนึ่ง ที่ขายไม่ได้เลย แล้วผมเอาเอาทุนมาจมไว้อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเพื่อนๆ นี่คือทุนของผมนะ เป็นเงินเย็นหรือเงินร้อนไม่รู้แหละ แต่มันคือจมอยู่ตรงเนี้ย นี่คือสินค้ามือหนึ่ง ที่ร้านผมขายไม่ได้เลย <laughs> ไม่ใช่ว่าใช้ใช้คำว่าขายไม่ได้ ใช้คำว่าขายไม่ค่อยดีแล้วกัน เพราะว่าอะไร เพราะลูกค้าทักมาวันหนึ่ง ร้อยคน บางวันสองร้อยคน ถามแต่ว่ามีแบงก์กันมือสองไหม อันนี้ผมก็เข้าใจว่าคนไทยชอบของถูกนะ <laughs> แต่ก็เออมันก็สร้างความลำบากใจให้ผมอะเพราะว่า เพราะว่าบางทีลูกค้าก็หาแต่มือสองกัน บางทีเราเราไม่มีมือสองขาย เรามีแต่มือหนึ่งเนี้ยลูกค้าก็บอกเดี๋ยวรอมือสองแล้วกัน ทั้งที่ของของมือหนึ่งเราก็จมจมนอนอยู่ตรงเนี้ย อ่ะโอเคก็เป็นเรื่องที่ น่าเศร้านะครับของผมเองนะครับ การทำธุรกิจมันก็มีขึ้นมีลงอ่ะก็มีทั้งหมดสี่ตัววันนี้อัปเดตสี่ตัวนะครับ และที่สำคัญผมบอกเลยว่าสองตัวนี้เป็นสินค้าที่หายากมากๆ ไอ เอส เอส ซี เอ็ม สองสอง ปืนก๊อกมีนกนั่นเอง ตัวนี้ในไทยไม่มีนำเข้าแล้วก็ ยังมีผลิตอยู่แหละในโรงงานเซลนิกยังมีผลิตอยู่แต่ในไทยไม่นำเข้ามาแล้วนะนี่นะครับ ก็ข้างล่างสไลด์ดำนะครับเฟรมเป็นลายทหารนะครับเป็น สี อาร์ จี นะครับ ตัวนี้นะครับโบ full marking นะครับ Beretta โบ full marking ตัวนี้ก็ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นของโบตัวนี้มันจะเขียนว่าโบ เอฟ เก้าสอง นะครับแต่ตัวนี้กลายเป็น marking ร่องลึกเขียนเขียนว่า Beretta นะครับผมนี่ marking ครบทุกจุดนะครับเดี๋ยวผมพลิกอีกด้านให้ดูนะเซอร์ เอ็ม เก้า นะครับเซอร์ เอ็ม เก้า ตัวนี้ปล่อยให้ถูกๆเพราะว่า แม็กนะครับผมใช้ของอ่า ใช้ของ ซี แซด ของโบนะครับเพราะว่าแม็กเดิมของเขาขี้เกียจไปแต่งปากแม็กนะครับเพราะว่ายิงแล้วมันแจมก็เลยเอา เอาแม็กของอ่าแม็กของ โบ ซี แซด เจ็ดสิบห้า ใส่ไปก็ยิงได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมตัวต่อมา ซิก พี สามสองศูนย์ ตัวนี้โอ้โหใหม่กิ๊บนะครับนี่ใหม่กิ๊บลูกปืนจากร้านเรานี่แหละปืนมือหนึ่งนี่แหละนะครับลูกค้าซื้อไปก็ขายกลับมาเหตุผลว่าอยู่คอนโดไม่รู้จะยิงที่ไหนอ่าโอเคก็ไม่ว่ากันนะครับนี่ซิก พี สาม พี สามสองศูนย์นะลูกค้าดูชัดๆนะครับดูชัดๆแล้วก็ใจเย็นๆนะครับดูมือสองก็ดูทุกมุมนะครับผมบอกเลยหลายคนที่ทักมาแล้วบอกว่าเอ้ยมือสองมีตำหนิไหมซื้อไปจะพังไหม อ่ะผมบอกอย่างนี้อ่ะแล้วผมเนี่ย ผมมีอาชีพเดียวเนี่ยคือขายปืนให้ท่านเนี่ย ผมจะเอาของขยะมาขายไหมล่ะผมก็ไม่ต้องผมก็ไม่อยากเอาเอาของขยะมาขายนะครับเพราะว่าเราก็ต้องขายที่ของดีๆเพราะว่าเราทำธุรกิจระยะยาวผมทำธุรกิจนี้ตลอดชีวิตไม่ใช่ทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลิก ซะที่ไหนล่ะใช่ไหมล่ะเราก็ต้องการถามลูกค้าเราก็ต้องได้แต่ของดีๆเราก็ต้องการ ลูกค้าประจำนะครับนี่เซอร์ เอ็ม เก้า นี่ก็มือหนึ่งสภาพโอ้โหสภาพมือหนึ่งเลยอ่ะ เนี่ยใหม่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยครับเนี่ย นะครับนี่อีกด้านหนึ่งของ ของโบบาเลต้านี่ของโบบาเลต้าก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ ร้านจะก็จะรกๆหน่อยนะครับร้านเราก็จะรกๆหน่อย อ่ะ นะครับนี่อีกด้านหนึ่งนะครับผมอ่าโอเคเป็นบาเลต้านะเป็นระบบ full auto นะครับผมตัวนี้ปืนก๊อกมีนก ไอ เอส ซี เอ็ม สองสอง ตัวนี้โคตรทนนั้นเพื่อนนกเป็นเหล็กแท้นะครับเหล็กจริงนะครับนี่ สี อาร์ จี สวยๆนะครับหายากไม่มีผลิตแล้วใครรักใครชอบทรงก๊อกอยากได้ทนๆนะครับยิงได้ทั้งอ่าหางนกก็ยิงได้นี่นะหางนกยิงได้ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดไปเลย นะครับผมอ่าโอเควันนี้ก็คงมีเท่านี้แหละนะครับกับการอัปเดตแบงก์กันท่านเพื่อนชอบถูกใจตัวไหนก็อย่าลืมนะครับเบอร์เดิมเลยศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง สาม สี่ ศูนย์ add ไลน์มาถามราคาได้ แอท สองศูนย์ห้า โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย นะครับก็ที่สำคัญแล้วเราไม่มีปลายทางแล้วก็ไม่บอกราคานะครับเพราะว่าบอกช่องจะบินทันทีนะครับผมมันห้ามขายของห้ามขายปืนบน YouTube บน Facebook นะครับก็ต้องทักไลน์กันเข้ามานะครับอยากรู้ก็ทักมานะครับไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องทักนะครับผมอ่าโอเควันนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย